3 นาทีก่อนเคารพธงชาติเราไปดูนายกแซวสื่อหน่อยแล้วกันนะคะนายกแซวสื่ออย่างนี้เรียกแซวใช่ไหมไม่ใช่ขู่ใช่ไหมอันนี้แซวนะ
เออ
<chuckles> นักข่าวไปก็หลังประชุมครม.นะคะก็
อืม
ถามเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยผู้สื่อข่าวเนี่ย มีการตั้งคำถามพยายามจะสอบถามในประเด็นที่เกี่ยวกับบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายกนะคะปรากฏว่าคุณแพทองธารก็ยิ้ม พร้อมกับหัวเราะแล้วก็แซวว่า ท่านเนี้ยมาทีไรถามเรื่องทรัพย์สินทุกทีเดี๋ยวเอาคอนแทคทนายให้เลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวดิฉันตอบผิดฝากเลขานำเบอร์ให้หลังไมค์ให้โทรเลย ไม่เช่นนั้นจะตอบผิดเพราะว่าตนเสี่ยงเยอะอยู่คุยกับทนายดีกว่า นะคะ
อืม
จากนั้นคุณแพทองธารก็บอกว่าอีกหนึ่งคำถามที่ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ได้ผู้สื่อข่าวคนนี้ก็เลยตอบกลับว่าแต่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทั้งหมดเลยคุณแพทองธารก็อุทานเป็นทีเล่นทีจริงว่าอ้าวตายโอเคงั้นเดี๋ยวรอขอบคุณมากค่ะช่วยเซฟดิฉันด้วยนะคะแล้วก็นักข่าวก็บอกบรรยากาศมันก็แบบเหมือนแบบพูดทีเล่นทีจริงยิ้มอารมณ์ดีหัวเราะอะไรประมาณนี้นะคะ
คือนักข่าวที่ถามประเด็นเนี่ยก็คือสำนักข่าวอิสรานั่นแหละนะพออิสราเนี่ยผมเข้าไปดูในสำนักข่าวอิสราเขาโค้ดเลยว่า คืออิสราเขาทำเรื่องนี้มาต่อเนื่องนะไอ้เรื่องการเรื่องหุ้นเรื่องการโอนหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยและประเด็นใหญ่ๆหลายหลายประเด็นเนี่ยก็เริ่มต้นจากสำนักข่าวอิสรานี่แหละนะครับ นายกก็รู้สึกทำไมถามแต่เรื่องนี้ก็เขามีสิทธิ์จะถามเรื่องไหนก็ได้นายกก็ตอบไป นะ มีเสียงน้องยิมบอกมีเสียงดูกันนิดหนึ่งนะครับ
ท่านนี้มาทีไรทรัพย์สินทุกทีเลย เดี๋ยวเอา contact ทนายให้เลยดีกว่าเดี๋ยวดิฉันตอบผิดเดี๋ยวฉันมีเบอร์ฝากท่านเลขาให้หลังไมค์โทรเลยนะเดี๋ยวดิฉันตอบผิดดิฉันมีเสียงเยอะอยู่ฉันเดี๋ยวให้ทนายดีกว่าเชิญอีกคำถามหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ได้ค่ะ ไม่มี เอาตายโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้ตอบขอบคุณมากค่ะช่วย save ดิฉันด้วยนะคะ
ช่วย save ดิฉันด้วยนะคะ คือโอเคละมองมุมนึงก็มันเป็นเรื่องรายละเอียดนะนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าเรื่องการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนจะต้องรู้ว่าผู้นำ เอาอะไรไว้ที่ไหนยังไงถูกต้องไหมเปิดเผยไหมปกปิดไหมนะครับ